อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจเสกคนเดิมนะ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ที่ตู้กาชาตู้ใหม่ของ Genshin ในครึ่งหลังก็จะมาให้เราได้เปิดกันแล้วเนาะซึ่งในรอบนี้นะครับก็จะเป็นการ rerun สองตัวละครด้วยกัน ก็คือจะเป็นในส่วนของ Wanderer นะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งจะเป็นในส่วนของหมอไป๋เนาะโดยมาพร้อมกับตัวละครสี่ดาวทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นเปโตฟารุซานแล้วก็ไลล่านะครับส่วนในตู้อาวุธนะครับก็แน่นอนเลยว่าก็จะเป็นในส่วนของอาวุธประจำตัวของ สอง คนนี้เนาะก็จะมีในส่วนของเจ็ดฟอร์นะครับแล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นทาเรนทูล่าซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของละมุดนะครับส่วนสี่ดาวในรอบนี้นะครับก็จะมีเลนเกจเนาะ Prospector Deal นะครับเอ่อ Feminine Sword Sacrificial Fragment แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็น Lens Slasher นั่นเองเนาะซึ่งต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นตู้กาชาที่มีความน่าสนใจประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับส่วนว่านะครับตู้กาชาพวกนี้ในเชิงของ meta นั้นจะมีความน่าสนใจเพียงใด ในวันนี้เนี่ยพอจอก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย เค โอ เพ ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง เค โอ เพ ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ หนึ่งแสนไลค์ทาง เค โอ เพ เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาด ต้อง เค โอ เพ ที่เดียวเลยนะ อ่ะมาเริ่มต้นนะครับจากตัวละคร ห้า ดาวกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับตัวละคร ห้า ดาวในรอบนี้นะครับผมมีคลิป สี่จุดหก นี้สุ่มใครดีให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับก็ภายในคลิปนั้นมีการอธิบาย skill ต่างๆของตัว Wanderer แล้วก็ตัวของหมอไป๋เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบคู่กับตัวละครหน้าตู้ในครึ่งแรกด้วยก็คือในส่วนของเจเล็กแล้วก็ลินนี่นั่นเองนะครับใครอยากได้รายละเอียดแบบจัดหนักจัดเต็มก็สามารถแวะไปดูในคลิปนั้นกันได้ ส่วนในคลิปนี้นะครับพอจะสรุปให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันเนาะเริ่มที่ Wanderer นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มี mechanic เล่นกับเรื่องของการโจมตีปกติ แล้วก็การชาร์จโจมตีนะครับต้องบอกว่า damage ของตัวละครตัวนี้โดยภาพรวมแล้วจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะไม่ได้แรงมากนะครับเท่ากับพี่นิวเลตหรือว่าพี่แต้มอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เบาจนเกินไปจนไม่สามารถจบคอนเทนต์ได้ ก็คือโดยภาพรวมแล้วถ้าจัดทีมได้ดีพอก็สามารถจบคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายๆอยู่ เพียงแต่ว่าปัญหาของตัวละครนี้มันไปอยู่ที่เรื่องของ mechanic gameplay ครับก็คือตัวของ Wanderer เองเนี่ยเวลาที่เขากด skill E ลอยขึ้นไปกลางอากาศใช่ไหมมันจะมีหลอด stamina สีเขียวเกิดขึ้นมานะครับไอหลอดนั้นเนี่ยปัญหาของมันก็คือมันใช้แชร์กันนะครับระหว่างการหลบ damage กับเรื่องของการทำ damage ในเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่ายิ่งคุณหลบ damage มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็สามารถโจมตีได้น้อยครั้งลงมากขึ้นเท่านั้น แล้วต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวละครที่ลอยอยู่บนกลางอากาศใช่ไหมก็ทำให้การโจมตีต่างๆนะครับของ monster เนี่ยเอฟเฟกต่อเขามากขึ้น บางตัวละคร carry ยืนพื้นนะครับบางท่าของ monster เราอาจจะไม่จำเป็นต้องหลบเนาะสามารถรับหน้าไปได้เลยอะไรแบบนี้แต่ว่าสำหรับละมุดเองเนี่ยต้องหลบเกือบทุกท่านะครับ บางท่าเองสะกิดเบาๆก็สามารถทำเขาล้มได้แล้วอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ต้องหลบหนักมากๆ ซึ่งแน่นอนนะครับตามที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับว่า stamina มันใช้แชร์กันระหว่างการหลบกับการทำ damage ใช่ไหมถ้าคุณหลบ damage เยอะ damage ก็ตกนั่นเอง สุดท้ายแล้วก็เลยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยได้มีจังหวะในการทำ damage สักเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้ทีมของเขาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วควรจะเป็นทีมที่มีความหลากหลายในเรื่องธาตุใช่ไหมเพราะว่าโดยปกติแล้วตัวละครธาตุลมเราสามารถเอาไปใช้กับตัวละครแบบไหนก็ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยพอมันเป็นละมุดปุ๊บเนี่ยนะครับข้อจำกัดก็จะมีมากขึ้นก็คือเราควรจะต้องใส่ตัวละครโลกให้ให้เขาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวนั่นเองเนาะดังนั้น damage โดยภาพรวมของตัวละครตัวนี้เวลาเอาไปลงในส่วนของ content end game อะไรแบบนี้ก็เลยอาจจะค่อนข้างพึ่งพาได้ลำบากประมาณหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับตัวละครนี้ก็ค่อนข้างเก่งในแง่ของการสำรวจใช่ไหมครับมีความสามารถในการบินพุ่งไปพุ่งมาอะไรแบบนี้แล้วก็ในส่วนของ content การสำรวจเองก็ monster เองก็ไม่ได้หนาจริงไหมค่อนข้างจะบางซะด้วยซ้ำไปละมุดก็สามารถจัดการ monster พวกนั้นได้ทั้งหมดอะไรแบบนี้ดังนั้นพอจอแนะนำว่าสำหรับใครที่จะเปิดมาสำรวจโลกอะไรแบบนี้ตัวละครนี้ค่อนข้างแนะนำเลยนะเพียงแต่ว่าใน content ที่เป็น content ยากๆ content end game อะไรแบบนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตัวละครอื่นไปละกันอ่ะส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของหมอไปนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถหลากหลายมากนะมีความสามารถในการแปะไม้ใช่ไหมครับฮิลก็ได้สร้างโล่ก็ได้แถมมีความสามารถในการ buff เพื่อนที่เป็นปฏิกิริยาธาตุไม้ให้แรงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าหน้าที่เหล่านี้ของหมอไปเนี่ยไม่ค่อยดีขนาดนั้นเนาะต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับในแง่ของการแปะไม้แล้วก็การ buff เพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้เพื่อนๆสามารถใช้ไนดะได้นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่ามากๆด้วยสามารถแปะไม้ได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ buff ได้แรงกว่าส่วนเรื่องของการ heal แน่นอนนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นสี่คนใช่ไหมครับไม่จำเป็นเนาะว่าตัวละครตัวหนึ่งต้องทำหน้าที่เยอะขนาดนั้นนะครับเรื่องของการ heal เพื่อนๆสามารถโยกไปให้คนอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เพื่อนๆเล่นไนดะในทีมไม้อะไรแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถใส่ในส่วนของชินบุเข้ามาเพื่อช่วยในการ heal เพื่อนร่วมทีมของเราได้ทั้งทีมด้วยอีกเหมือนกันนั่นเองจริงไหมเราไม่จำเป็นต้องให้ตัวละครตัวเดียวมีหน้าที่หลากหลายเพื่อครอบคลุมทุกอย่างขนาดนั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วก็เลยเป็นตัวละครที่พอจอไม่ค่อยแนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่เนาะถ้าต้องการจะเล่นทีมธาตุไม้จริงๆเนี่ยตัวละครแรกที่อยากให้เปิดมากกว่าจะเป็นในส่วนของไนดะนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับใครที่เล่นในส่วนของทีมธาตุไม้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วมีความสนใจว่าอยากจะทำทีมธาตุไม้สองทีมอ่ะเอาไว้ใช้ในทีมห้องบนห้องนึงแล้วก็ห้องล่างห้องนึงอะไรแบบนี้อ่ะหมอไปถึงจะค่อยเป็นทางเลือกของเราในการเปิดใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้สามารถแยกร่างไนดะได้จริงไหมครับก็สามารถเอาตัวของหมอไปเพิ่มเข้ามาในทีมเพื่อทำทีมธาตุไม้สองทีมได้อ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่จะเปิดมาเป็นตัวละครธาตุไม้ตัวแรกใน ไอ ดี อะไรเงี้ยเอาเอามาใช้ในการ trigger reaction ต่างๆแล้วก็ support เพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้พอจอไม่ค่อยแนะนำละกันนะครับเก็บเพชรไปเปิดไนดะจะคุ้มค่ามากกว่านะอ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของตัวละครสี่ดาวกันบ้างนะครับต้องบอกว่าตัวละครสี่ดาวในรอบนี้ถือว่าน่าสนใจประมาณหนึ่งนะเริ่มที่ตัวฟารุซานละกันนะครับฟารุซานเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็น support เฉพาะทางธาตุลมนะครับ kit หลักของเขาจะเป็นลักษณะของการ buff damage ธาตุลมให้แรงขึ้นเนาะก็จะเหมาะกับการเอาไปเล่นกับตัวละคร carry ธาตุลมที่ทำ damage เป็น crit ต่างๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสกาลมุตเซียวหรือว่าอ่ะสำหรับใครก็ตามที่มีเซียนยุน ซี หก ก็สามารถเอาฟารุซานไป support ได้อ่ะแต่ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยฟารุซานเป็นตัวละครที่ต้องการกลุ่มดาวในการเล่นค่อนข้างสูงนะครับถ้าไม่มี ซี หก เนี่ยพอจอไม่ค่อยแนะนำให้เล่นตัวละครตัวนี้เลยนะ เหตุผลหลักๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าถ้าพอไม่มี ซี หก ปุ๊บไม่ได้ buff crit damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วตัวละคร carry ของเราจะไม่แรงอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้ว buff ที่ ซี ศูนย์ เนี่ยดีมากๆแล้วเนาะมีเรื่องของการแจกโบนัส damage แล้วก็ลดต้านทานธาตุลมซึ่งเท่านี้เพียงพอในการใช้งานแล้วเพียงแต่ว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของการสร้างพลังงานให้ตัวเองเนาะฟารุซานเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่า cost ในการกดไม้ตายสูงมากนะครับอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยนะครับแต่ว่าในส่วนของ skill ต่อสู้นั้นคุณกด E เฉยๆเนี่ยคุณไม่ได้พลังงานเนาะเพื่อนต้องกด E นะครับแล้วก็ต้องชาร์จยิงใส่ตัวของ monster ด้วยเราถึงจะ drop พลังงานเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าพลังงานตรงนั้นก็ gen ค่อนข้างน้อยมากๆอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยเป็นตัวละครที่สร้างพลังงานน้อยแต่ค่า cost ในการกดไม้ตายสูงเลยเป็นตัวละครที่ต้องทำ อี อาร์ ในการเล่นสูงมากๆนะครับที่ ซี ศูนย์ อี อาร์ ที่ตัวละครนี้จำเป็นต้องใช้เนี่ยในบางทีมมีสิทธิ์สูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนาะซึ่งเรียกได้ว่าฟาร์มได้ยากมากๆนะครับต่อให้เพื่อนๆจะใช้เป็นในส่วนของ Emblem เพิ่มเติมหาอาวุธอะไรเพิ่มเติมอะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วก็ทำได้ยากอยู่ดีอ่ะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เขามีกลุ่มดาวเพิ่มเติมเนาะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ ซี สี่ อ่ะก็มีส่วนช่วยในเรื่องของพลังงานเช่นเดียวกันหรือว่า ซี หก เองก็มีส่วนช่วยในเรื่องของพลังงานเช่นเดียวกันเพราะว่าจะทำให้ในส่วนของ skill ultimate ของเขาเนี่ยมีความสามารถในการสร้างพลังงานมากขึ้นด้วยนั่นเองเนาะซึ่งพอเรามีกลุ่มดาวตรงนี้ช่วยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตัวฟารุซานเองจะสร้างพลังงานให้ตัวเองได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ปริมาณ อี อาร์ requirement ที่ตัวเองต้องใช้เนี่ยลดน้อยลงเป็นอย่างมากเดิมทีใช้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับก็อาจจะลดลงมาเหลือแค่ประมาณ สองร้อย ต้นๆซึ่งอ่ะโดยภาพรวมแล้วตัวละครเอ่อ support เราก็ทำ อี อาร์ กันได้ราวๆประมาณนี้อยู่แล้วก็ทำให้ตัวละครนี้มีความน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดีจริงนะครับเพียงแต่ว่าต้องการกลุ่มดาวในการเล่นหรือว่าถ้าไม่มีกลุ่มดาวเพื่อนๆก็ต้องนั่งทำค่า status เอาอะไรแบบนี้ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็เลยไม่ใช่ตัวละครที่ดีขนาดนั้นเนาะอ่ะตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาในตู้เดียวกันก็จะเป็นในส่วนของไลล่านะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการสร้างโล่ได้หนามากๆนะครับเรียกได้ว่าโล่ของไลล่าเนี่ยนะครับสามารถหนาได้เกือบเทียบเท่ากับจงลี่เลยด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าไลล่าเขามีปัญหาอยู่หนึ่งข้อครับก็คือเรื่องของระยะเวลาในการคงอยู่ของโล่ของตัวไลล่านะครับก็คือมันจะมีระยะเวลาสร้างโล่อยู่แค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้นซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยทีมหนึ่งทีมของเราใช่ไหมครับมักจะเล่นกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วิเนาะนั่นหมายความว่าโล่ของไลล่าของเราเนี่ยไม่สามารถครอบคลุมได้ทุกทั้ง rotation ของเราขนาดนั้นมันจะครอบคลุมได้ทั้ง rotation ก็ต่อเมื่อเราสามารถสลับมาหาไลล่าได้เรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะว่าระยะเวลาในการคงอยู่ของโล่ก็ สิบสอง วิแล้วก็ cooldown ในการสร้างโล่ของไลล่าก็ สิบสอง วิเพราะฉะนั้นถ้าเราสลับมาได้เรื่อยๆปุ๊บอ่ะโล่ของเราก็จะ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะมีบางตัวละคร carry ครับทุกคนที่แบบว่าอ่ะเขาไม่ได้สามารถสลับตัวได้เนาะยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าเพื่อนๆเอาตัวไลล่าไป support คู่กับตัวของฮูเต๋าหรือว่าตัวของโยอิมยะเป็นต้นใช่ไหมครับสองตัวละครนี้เวลาที่ทุกคนกด skill E ไปปุ๊บใช่ไหมครับคุณไม่สามารถสลับตัวออกได้แล้วเพราะว่าธนูของเขากับหอกของเขาเนี่ยถ้าสลับตัวออกเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะไม่เคลือบเป็นไฟแล้วก็จะไม่มี damage อีกต่อไปจริงไหมครับก็เลยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งอ่ะที่โล่หนาจริงเพียงแต่ว่ามันจะไปเหมาะกับตัวละคร carry แค่บางตัวเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าทุกคนจะเล่นกับตัวละคร carry ที่ ไม่สามารถสลับตัวออกได้อะไรแบบนี้ก็ต้องพยายาม cast ในส่วนของ skill E ของไลล่าใกล้ๆกับจังหวะที่เราจะเล่นตัวละคร carry ของเรานั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เอาเอาโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะเพราะว่ายังไงซาโล่ก็หนาจริงไหมครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการใช้โล่เนี่ยก็จะยากขึ้นมาหน่อยใครที่มีจงลี่อยู่แล้วเนี่ยพอจอก็แนะนำว่าใช้จงลี่เหมือนเดิมไปเถอะนะครับดีกว่าเนาะเพียงแต่ว่าไลล่าเนี่ยจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ว่าอ่ะไม่ได้มีตัวละครโล่อะไรเยอะเพียงแต่ว่าตัวละครที่เราจำเป็นต้องเล่นเนี่ยนะครับมีความจำเป็นต้องใช้โล่นั่นเองอ่ะส่วนเรื่องของกลุ่มดาวนะครับที่ไลล่าจำเป็นต้องมีนะครับหลักๆแล้วจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กลุ่มดาวด้วยกันเนาะที่จำเป็นต้องมีมากๆเลยเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของ ซี หนึ่ง นะครับตรงนี้ช่วยเพิ่มความหนาของโล่ของไลล่าให้ให้มีความหนามากขึ้นแล้วก็อีก ซี หนึ่ง ที่ดีอีกเหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของ ซี สาม นะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มนะครับตัวคูณของตัวโล่ของไลล่าให้มันหนามากขึ้นอีกเหมือนกันนั่นเองส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องการกันประมาณนี้เนาะที่เหลือกลุ่มดาวของไลล่ามันจะโฟกัสเรื่องของ damage ส่วนตัวของไลล่าซะมากกว่านะครับซึ่งต้องบอกว่า damage ของตัวละครนี้ก็มีประมาณนึงเหมือนกันเพียงแต่ว่าเออไม่ได้หวังผลได้มากขนาดนั้นนะครับยังไงซะเรื่องโล่เนี่ยสำคัญมากกว่าเนาะอ่ะแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของเปโตนะครับต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเก่งเหมือนกันนะในบรรดาสามตัวละครที่มาในตู้นี้ใช่ไหมครับที่เป็นตัวละครสี่ดาวเนี่ยเรียกได้ว่าเปโตน่าจะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดแล้วนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าตัวละครตัวนี้นะครับเวลาที่เราไปเจอกับสถานการณ์มอนหมู่อะไรแบบนี้เวลาที่เจอ monster เยอะๆปุ๊บเปโตถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับ skill ultimate ของเขานะครับเวลาที่มีการโจมตีปกติออกไปเนี่ยมันจะมีการชิ่งไฟฟ้าใช่ไหมครับซึ่งไอไฟฟ้าที่ออกไปตรงนั้นเนี่ยนะครับตัวคูณของเขาอยู่ที่ราวๆประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของเปโตแต่ว่าไอไฟฟ้าตรงนั้นเนี่ยสามารถ chain ระหว่าง monster ได้ด้วยใช่ไหมครับซึ่งเวลาที่ทุกคนปั้นตัวละครนี้เสร็จแล้วก็มีกลุ่มดาวครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาสามารถ chain ได้สูงสุดถึงห้าครั้งเต็มๆนั่นหมายความว่าโจมตีปกติหนึ่งทีเนี่ยตัวคูณ damage ที่ออกไปเท่ากับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของตัวเปโตเลยนะเพราะงั้นก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับเป็นตัวละครที่เก่งมนหมู่แบบสุดๆแถมยิ่งไปกว่านั้นนะครับในส่วนของ skill ultimate ของเปโตเองยังมีความสามารถในการลดทอน damage ด้วยนะครับอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ talent level สิบสองเนาะพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติว่า monster ตีเรามาหมื่นหนึ่งอะไรแบบนี้ damage ถูกตัดทิ้งไปเลย สามพันหกร้อย นะครับเรียกได้ว่าดีมากๆยิ่งใครใช้คู่กับตัวของซิงชิวใช่ไหมครับอาจจะลดทอน damage ได้เกือบครึ่งเลยทีเดียวเนาะเพราะงั้นถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีมากๆอีกเหมือนกันนะครับข้อเสียของเปโตหลักๆแล้วจะไปอยู่ในสถานการณ์มอนเดี่ยวนะครับคืออย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าตัวละครตัวนี้เก่งมากๆเวลาเจอกับมอนหมู่ใช่ไหมเพราะว่าเออไฟฟ้าของเขามันสามารถ chain ได้เยอะๆแต่ว่าพอเจอมอนเดี่ยวปุ๊บมัน chain ได้ทีเดียวตัวคูณจากเดิมที่เป็น พันเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็ตกเหลือแค่สองร้อยเพราะในสถานการณ์มอนเดี่ยวเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นละกันนะครับอ่ะแต่ว่ายังไงซะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีพอจอก็ใช้ในการจบในส่วนของ Spiral Abyss มาหลายครั้งแล้วนะครับก็หลายๆคนที่ติดตามช่องพอจอมาแล้วก็ติดตามไกด์บิสช่องพอจอมาใช่ไหมก็จะเห็นว่าเกือบทุกครั้งนะครับพอจอหยิบเปโตมาใช้เกือบทุกรอบเลยเพราะว่าโดยปกติแล้วคอนเทนต์ที่เป็น Spiral Abyss เนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นมอนหมู่อยู่แล้วทุกคนก็ถือว่าเอามาแบกในส่วนนี้ได้ดีดังนั้นการมาในตู้กาชาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจใช่ไหมครับอ่ะส่วนเรื่องของกลุ่มดาวของเปโตนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีกลุ่มดาวตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับที่สำคัญสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คือในส่วนของ ซี สอง นั่นเองเนาะ ซี สอง ของเปโตนะครับเป็นการทำให้ ตัว skill ultimate ของเขาเนี่ยสามารถ chain ไฟฟ้าได้มากขึ้นอีก สอง รอบนะครับคือโดยปกติแล้วที่ ซี ศูนย์ เนี่ยเปโตจะสามารถ chain ไฟฟ้าได้แค่ สาม ครั้งนะครับแต่พอมี ซี สอง ปุ๊บมันจะกระโดดขึ้นมาเป็น ห้า ครั้งอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าตรงนี้แหละคือจุดกลุ่มดาวสำคัญของตัวละครตัวนี้ ส่วน C อื่นๆไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นการเพิ่ม damage ส่วนตัวของเปโตขึ้นมาแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า C ที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ซี สอง ตรงนี้เนาะใครมีเปโต ซี สอง เนี่ยพอจอแนะนำว่าลองหยิบมาปั้นใช้งานดูนะครับเรียกว่าดีมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยสำหรับตู้กาชาตัวละครในรอบนี้พอจอมองว่าถือว่าเป็นตู้ที่โอเคนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครก็ตามที่จะเปิดในส่วนของสกาลามุตนะครับเพราะว่าอ่ะคุณพอคุณเปิดในส่วนของสกาลามุตไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตัวละครสี่ดาวที่มาในตู้เดียวกันเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเอาไป support ทีมของสกาลามุตได้ดีใช่ไหมตัวละครอย่างฟารุซานเองก็เป็นตัวละคร support ธาตุลมใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าตัวของสกาลามุตนั้นสามารถเอาไปใช้งานได้ หรือว่าอ่ะตัวของไลล่าเองก็เป็นตัวละครโล่ใช่ไหมตัวละมุดเองเมื่อกี้เราคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเขาไม่ค่อยอยากหลบ damage มากเพราะว่าหลบแต่ละครั้งมันเป็นการเสีย damage ปริมาณปริมาณมหาศาลจริงไหมก็การมีไลล่ามาสร้างโล่ให้กับตัวของละมุดก็ถือว่าดีนะครับส่วนตัวของไปโตเองอาจจะไม่ได้เล่นกับละมุดได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่ value มากๆในเชิงของการเอาไปจบ Abyss ใช่ไหมครับคุณก็สามารถปั้นแล้วก็เอาไปเล่นกับตัวละครตัวอื่นได้ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่จะเปิดละมุดเนี่ยพอจอค่อนข้างแนะนำเลยว่าตู้กาชารอบนี้น่าสนใจมากๆนะครับส่วนตัวของหมอไปอย่างที่บอกในภาพรวมนั่นแหละนะครับว่าตัวละครอย่างหมอไปเอง ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นทีมไม้จริงๆเนี่ยการเปิดในดาจะดีกว่านะครับแล้วก็ถ้ามาลองดูในส่วนของตัวละครสี่ดาวที่อยู่ในตู้นี้ ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์กับหมอไปเท่าไหร่จริงไหมตัวของอย่างฟารุซานเองก็ไม่ได้ทำให้หมอไปแรงขึ้น หรือว่าพอเออเราเปิดหมอไปไปแล้วใช่ไหมครับซึ่งเป็นตัวละครสร้างความปลอดภัยให้กับทีม ตัวของไลล่าที่มีความสามารถคล้ายๆกันก็คือการสร้างความปลอดภัยเนี่ยก็เลยอาจจะมีที่เล่นน้อยลงมาหน่อยจริงไหมเพื่อนๆก็อาจจะได้ใช้งานจริงๆก็แค่ในส่วนของเปโตเท่านั้นเป็นต้นนะครับเพราะงั้นสำหรับใครที่จะเปิดหมอไปพอจอไม่ค่อยแนะนำละกันเนาะถ้ารักถ้าอวยจริงค่อยเปิดละกันนะครับอ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของตู้อาวุธกันบ้างเนาะตู้อาวุธรอบนี้พอจอมองว่าค่อนข้างแย่อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับคือโดยปกติแล้วตู้อาวุธเป็นตู้ที่ไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดอยู่แล้วเนาะทุกคนสามารถใช้ในส่วนของอาวุธสี่ดาวในการจบ content end game ได้ใช่ไหมครับแต่ว่ายิ่งเป็นตู้อาวุธรอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอาวุธห้าดาวก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธสี่ดาวรอบนี้เองก็ค่อนข้างจะเกลืออีกด้วย เลยไม่ค่อยแนะนำให้เปิดสักเท่าไหร่เนาะอ่ะเริ่มต้นที่อาวุธแรกก่อนก็คือในส่วนของอาวุธสกาลมุตใช่ไหมครับอย่างตัวของทารันทูล่านะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นอาวุธที่แจกในส่วนของค่า critical damage ให้กับเราเนาะแล้วก็ในส่วนของ perk อาวุธเองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ buff การโจมตีปกติให้แรงมากขึ้นนะครับเอาจริงๆแล้วโดยภาพรวมแล้วมันก็เหมาะกับสกาลมุตนั่นแหละเพียงแต่ว่าสำหรับสกาลมุตที่ ซี ศูนย์ เนี่ยนะครับไม่ค่อยดีขนาดนั้น เหตุผลเป็นเพราะว่าสกาลมุตที่ ซี ศูนย์ เนี่ย combo ที่ดีสำหรับเขาจริงๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของการชาร์จโจมตีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับหรือในบางสถานการณ์เนาะที่เจอ monster เป็นมอนหมู่เยอะๆอะไรแบบนี้เพื่อนๆอาจจะสแปมในส่วนของการชาร์จโจมตีซะด้วยซ้ำไปเนาะการโจมตีปกติเนี่ยเรียกได้ว่าเราใช้งานน้อยมากๆนะครับก็เลยทำให้อาวุธชิ้นนี้นะครับสำหรับตัวของสกาลมุตที่ ซี ศูนย์ เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้งาน perk อาวุธสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่จะเปิดกลุ่มดาวของสกาลมุตใช่ไหมครับเปิด ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆลองไปดูในส่วนของกลุ่มดาวตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการ buff การโจมตีปกติให้ดีมากขึ้น อ่ะตรงนั้นแหละนะครับที่ในส่วนของอาวุธประจำตัวละมุดจะค่อนข้างดีขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าที่ซีสูเนี่ยพอจอแนะนำว่าอย่าเปิดเลยแล้วกันเนาะไปใช้อาวุธพวกวิสิตอะไรเงี้ยหรือว่าอาวุธห้าดาวอื่นๆนะครับที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเปิดกาชาเนี่ยโดยภาพรวมแล้วคุ้มค่ามากกว่านะครับอ่าส่วนอีกอาวุธหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของอาวุธประจำตัวของหมอไปเนาะซึ่งตัวออฟรองของเขาแจกเป็นเรื่องของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็ตัว perk อาวุธเขาก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ตัวเองเนี่ยได้พลังงานมากขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วอาวุธชิ้นนี้ก็ค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าเรามีอาวุธสี่ดาวอยู่หนึ่งชิ้นด้วยกันที่ทำหน้าที่ได้คล้ายๆกันเลย ก็คือจะเป็นในส่วนของ Prototype Ember นะครับอาวุธชิ้นนั้นแจกในเรื่องของ เอช พี เปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว perk อาวุธเองก็มีเรื่องของการแจกพลังงานด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้อาวุธประจำตัวของหมอไปเนี่ยห่างจากการใช้งานอาวุธสายฟรีไม่ค่อยมากนั่นเอง เพราะงั้นพอจอก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เนาะยิ่งไปกว่านั้นนะครับอาวุธพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประจำตัวละมุด หรือว่าในส่วนของประจำตัวหมอไปก็ตามนะครับสองอาวุธชิ้นนี้หาคนใช้งานได้ค่อนข้างลำบากเนาะอาวุธประจำตัวละมุดก็มีละมุดเองที่ใช้งานได้แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นในส่วนของลิสลี่นะครับส่วนอาวุธประจำตัวหมอไปเนี่ยเรียกได้ว่ามีแค่โคโคมิกับหมอไปโดยรวมแค่ประมาณ สองสาม คนนี่แหละนะครับสำหรับตัวละครตัวอื่นโดยภาพรวมแล้วใช้ไม่ค่อยดีนะครับอ่ะส่วนอาวุธสี่ดาวในรอบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับอ่ะเริ่มต้นที่ตัวของธนูกับหอกก่อนละกันก็คือจะเป็นเลนเกจกับอีกอันหนึ่งจะเป็น Prospector Deal นะครับสองอาวุธชิ้นนี้นะครับมีการแจกเรื่องของ เอ ที เค ให้กับเราเนาะแล้วก็ตัว perk อาวุธเองก็เป็นการที่ว่าอ่ะพอเรา heal หรือว่าทำการได้รับการรักษาอะไรมาใช่ไหมครับก็จะได้ เอ ที เค ขึ้นมาเพิ่มเติมเนาะซึ่งโดยภาพรวมแล้วสองอาวุธชิ้นนี้นะครับสามารถหาที่ใช้ประโยชน์ได้น้อยจริงๆนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าโดยภาพรวมแล้ว stat ค่า เอ ที เค เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างหาง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Artifact เองหรือว่าจะเป็นในส่วนของการหาเพื่อนร่วมทีมที่มีความสามารถในการแจก เอ ที เค ให้กับเราด้วย เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วไอ้ stat เอ ที เค ที่ได้มาปริมาณเยอะๆแบบนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้ดีขนาดนั้นนั่นเองนะครับแถมตัวของ perk อาวุธเองเนี่ยก็ยังค่อนข้างมีเงื่อนไขในการใช้งานที่ยุ่งยากด้วยก็คือ เราต้องได้รับการ heal เราต้องทำการ heal เพื่อนร่วมทีมก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับส่วนสี่ดาวอื่นๆนะครับที่มาในตู้เดียวกันก็จะเป็นเอ่อ Favonius Sword ใช่ไหมครับ Sacrificial Fragment แล้วก็ในส่วนของ Rain Slasher ที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Favonius Sword นะครับแน่นอนว่าตัวละคร support ที่เป็นตัวละครดาบเล็กเกือบทุกตัวสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับซิงชิวคาซึฮะเอ่อหรือว่าจะเป็นในส่วนของเคยะอะไรเงี้ยเบนเน็ตเองก็ใช้งานได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ดีมากๆ ส่วนตัวของ Sacrificial Fragment นะครับณปัจจุบันมีคนใช้งานได้ราวๆประมาณ สอง คนด้วยกันเนาะก็จะมีนาฮิดะคนนึงแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นซูโครสนะครับซึ่งอ่ะก็คือโดยภาพรวมแล้วใช้ไม่ได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าอ่ะสองตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง meta ใช่ไหมครับการที่อาวุธชิ้นนี้สามารถเอาไปใช้กับตัวละครพวกนี้ได้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ดีจริงไหมอ่ะแล้วก็อาวุธอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Rain Slasher ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเนาะก็อ่ะเพื่อนๆสามารถใช้งานกับเปโตที่มาในตู้นี้ได้นะครับแล้วก็อีก สองตัวละครที่สามารถใช้งานได้ดีก็จะเป็นในส่วนของดิลุกกับก้าหมิงนะครับเพียงแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้มันมีคู่แข่งอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ Mel Flower นั่นเองอาวุธชิ้นนี้นะครับมีการแจกค่า อี เอ็ม ให้กับเรานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอาวุธสายฟรีด้วย ทุกคนสามารถเล่นได้จากในส่วนของอีเวนต์นะครับก็ใครที่มีอาวุธชิ้นนี้อยู่ในส่วนของ Rain Slasher ตรงนี้ก็จะ value ลดลงนั่นเอง เพียงแต่ว่าใครที่ไม่มีเนี่ยนะครับ Rain Slasher ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้อยู่ เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็เลยกลายเป็นว่าอาวุธห้าดาวค่อนข้างแย่ใช่ไหมครับส่วนอาวุธสี่ดาวเนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็จะใช้ได้ราวๆประมาณ ส สองถึงสาม ชิ้นเท่านั้น ก็คือมันจะมีเฟลเนสซอสที่ใช้งานได้ แล้วก็สมุดแซกใช่ไหมครับที่ใช้งานได้ ส่วนไลสแลชเชอร์เนี่ยถ้าคนไม่ได้ปั้นในส่วนของเปโตไม่ได้ปั้นก้าหมิงไม่ได้ปั้นดีลุกซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆ ไอ ดี ไม่ได้ปั้นจริงไหมแล้วก็ในส่วนของธนูกับหอกเองก็ค่อนข้างหาที่ใช้งานได้ลำบากจริงไหมก็เลยกลายเป็นว่าอาวุธสี่ดาวเนี่ยได้ใช้อยู่แค่ สอง ชิ้นเท่านั้นเองใช่ไหมครับก็จะมีเฟลเนสซอสแล้วก็ตัวของ Sacrificial Fragment ใช่ไหมก็เลยเป็นตู้อาวุธที่พอจอมองว่าค่อนข้างแย่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตู้กาชาในรอบนี้พอจอมองว่าที่ดีจริงๆก็คือคนที่จะเปิดละมุดนะครับเพราะว่าในส่วนของฟารุซานกับตัวของเอ่อไลล่าเนี่ยสองตัวละครนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ในทีมของสกาลมุดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเปโตเองเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ในคอนเทนต์ยากๆอย่างตรงของ Spiral Abyss ได้หลายครั้งอยู่เหมือนกันเนาะก็เลยสำหรับใครก็ตามที่เปิดละมุดเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตู้ที่ดีนะครับส่วนคนที่จะเปิดหมอไปก็เรียกได้ว่าค่อนข้างไม่ค่อยแนะนำละกันเนาะหนึ่งก็คืออ่ะหมอไปไม่ได้เป็นตัวละครที่ดีขนาดนั้นนะครับก็การใช้งานในดะดีกว่าจริงไหมแล้วก็สามตัวละครที่เอ่อมาในตู้กาชารอบนี้เนี่ยหมอไปเองก็ไม่ได้สามารถหยิบไปใช้งานได้ขนาดนั้นนะครับฟารุซานไม่ได้เปิดละมุดเองก็เรียกได้ว่าหาที่ใช้งานได้ลำบากแล้วจริงไหมครับแล้วก็ไลล่าเองก็หน้าที่ค่อนข้างซ้อนทับกับตัวของหมอไปประมาณนึงก็จะมีแค่เปโตเท่านั้นแหละนะครับที่เราสามารถหยิบไปใช้งานได้จริงๆเป็นต้นนะครับเพราะงั้นก็เลยไม่ค่อยแนะนำละกันสำหรับในส่วนของตู้ของหมอไปในรอบนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตู้อาวุธเองก็พอจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้พยายามข้ามละกันนะครับเพราะว่า ห้า ดาวก็ไม่ดี สี่ ดาวเองก็มีที่ใช้งานได้ค่อนข้างน้อยจริงไหมก็แนะนำว่าข้ามจะดีกว่าเนาะยกเว้นแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่แบบว่าต้องการดีไซน์สำหรับอาวุธจริงๆอะไรแบบนี้ค่อยเปิดละกันนะครับอ่ะแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวตู้กาชาในเชิงของ meta เท่านั้นนะครับอย่าลืมว่าในส่วนของเกม Genshin Impact เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเกมที่ไม่จำเป็นต้องเล่นตาม meta ก็ได้แล้วก็มีอีกหลายๆคอนเทนต์อีกเหมือนกันใช่ไหมครับที่แบบว่าโดยรวมแล้วไม่ต้องการความเก่งของตัวละครขนาดนั้นไม่ต้องการความ meta ของตัวละครขนาดนั้นเราก็เลยไม่จำเป็นต้องมานั่งสนใจใช่ไหมครับว่าตัวละครจะเก่งแค่ไหนหรือว่าอาวุธชิ้นนี้มันโดยรวมแล้วมันจะดีหรือเปล่าขอแค่ว่าอยากจะเปิดก็สามารถเปิดได้เลยเนาะยังไงซะเล่นเกมให้สนุกแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ